อยู่ตรงไหนกันอ่ะ
ใครตกไปสายล่างเนี่ยจะต้องไปเจอสาวบางโพครับเพราะว่า
ฮัลโหลไอ้นมเองเชียร์ทีมไหนวะน้อง
เข้ามา
น้องรัก
ใช่ครับผมสาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
เชียร์ดูไว้อยู่แล้วครับเดี๋ยวหมดตัว
ฮะ
มาดูการแบนครับ
หนูตกปลาผัวทำอะไร
อะไร
เอ๊ะขอโทษน้อง
ไปทิ้งโป๊กเกอร์
โอ้โห
และ SMD ขวามือครับ
น้องวันบวกนะครับทำไม
สมัยชิล
เชียวนะ
แล้ววันอื่นเธอก็พูดไปดิ
ฝั่งเสียไม่ได้ครับผม
ฮะ
ซ้ายและฝั่งขวา
ไม่มันก็ค่าครูโตค่าครูค่าครูน้องค่าครูค่าครู
ถูกครับผม
ใครนะที่เลือกการ
ต่อไปนี้คือบอกทุกวันใช่ไหมน้อง
ซึ่งตอน
ครับผม
ก็เป็นไม้ทั้งคู่เลยเป็นไม้2นะครับผมแล้วก็ปากฉลาม1และสุดท้ายนี่ไม่น่าพลาดจะเป็นไม้ที่3นะครับคิดว่าเป็นไม้
เฮียใจสั่นว่ะใจสั่นว่ะ
แบนกันแน่นอน
กูกลัวเพื่อนกูล่มจมเฮียใจสั่นว่ะ
อ้าวมึงพูดที่อะไรอ่ะ
อ้าว
ไม่กูกลัว20ไม่ได้มันก็มีของเด็กมันก็มีของไอ้เหี้ยปลุกใจมันไปเยอะด้วยมันก็รู้อยู่
ทำใจดีคิดว่าดูบอลดูบอลนั่งดูชิว
ขึ้นมาแล้วเป็นแผน
ไอ้ตอนมึงร้านเดียวใช่ไหมพี่อัด
ๆเนี่ยร้าน
เฮียแล้วแบบนี้ด้วย
เอาละครับ
โอ้แบบนี้
ด้วย
ไว้
แบบทิศบ่อยทิศบ่อยทิศบ่อยอะไรมาไอ้แบบทิศบ่อยเหรอ
ทิศบ่อยอะทิศบ่อย
แบบที่เขาคว้าแชมป์มาด้วย
ขอด้วยเก็บตังค์เข้ากระเป๋า
ที่นี้
ปืน
อาจจะเป็นชุดใหม่ก็จริงนะครับแต่ก็ประสบการณ์เนี่ย
จะไปให้บ้าจะไปให้บ้า
เย้ชูยะเนเวอร์คีปอัพมึงดูชื่อชูยะดิ
ด้วยฝีมือ
สวยอยู่
การฟิตซ้อมนะครับเห็นว่า
นั่งดูชิวๆไม่คิดเลยนะคนดูไม่คิดเลยนะ
บ่ายเลย
กลาดีวีทีโอ้ยเมาอ่ะ
นะครับหลายๆคน
อันนี้แบบ
นะครับเมื่อคืน
ไมกี้ไออันนี้ใช่แบบที่ไมกี้ไปคว้าแชมป์มาปะใช่แบบใช่ปะ
ได้ฝึกปืน
เย้
แต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะครับก็ดูแล้วน่าจะเครื่องน่าจะร้อนกันทั้งคู่เลยครับเพราะว่าน่าจะอุ่นเครื่องกันมาตั้งแต่บ่ายเลยครับ
โฮมไม้บ้านะ
ดูแล้วไม่มีใครหลุดไม่มีใคร
โดนปืนยิงกดนะโดนปืนแบบทิศยิงกดนะบอกก่อนบ้านแค่ไหนโดนปืนทิศยิงกดนะ
ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยมีมันไม้ไม่ไอ้กูกลัวไอ้ไซไม่ได้เล่นหรอเจอหลุยแม่หลุยเอ็กแมมอ่ะสนามมันตัวบ้าอยู่นะ
ของพี่กี่วิกี่วิกี่วิกัน
0เนี่ย4 3 2 1 0เริ่มพร้อมกันพร้อมกันมามามาลาบาลีลาเร็วเร็วเร็ว
ครับยังไม่นับสตรีมเมอร์ท่านอื่นด้วยนะที่ Watch Party ด้วยกันเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
หลากหลายหมื่นเลย
เฮ้ยรู้โต
นะครับผมมีสตรีมเมอร์ท่านอื่นด้วย
ไม่ดูทิศบ่อยครับเฮ้ยทิศนะทิศบ่อย
เลยนะครับผมที่ให้การความสนใจ
ไม่รถไม่รถแบบนี้มันเร็วรถแบบนี้มันเร็วเพื่อน
ไม่มีผลไม่มีผลปืนไม่มีผลปืนไม่มีผลปืนไม่มีผลใจเย็นใจเย็น
สวยเอ้ยเพื่อนไปไหนหมดเพื่อนไปไหนหมด
ไม่ตัวตรงนั้นยังไม่ลงไอ้ดอกเลยใจเย็น
ดังๆนะโอเคป่ะคิวแรกอ่ะ
คิวแรกขอเย็น
สวยเอ้ยสวยที่อะไรมันมางัดแล้ว
อ้าใครงัดอ่ะ
หายไปไหน
ไอ้ไปมาแล้วไปไม่ไปโดนยิง
คิโรเฟอร์
คิโรเฟอร์คิโรเฟอร์
ยังไงเข้าใกล้มาจังหวะ
คิโรเฟอร์
โอ้
อาคิโรเอ็กแมมอาายก่อน
โอ้ยเอกแม่
ไฮเฟกไฮเฟกเอาแวนไปฮะ
ไฮเฟก
ใจเย็นหน่อยทิ้งอยู่ใจเย็นหน่อยทิ้งอยู่
ปืนยังไม่ตายปืนยังไม่ตายใจเย็นหน่อยกดใจเย็นๆ
ใจเย็นหน่อยทิ้งอยู่ไอ้โกรธแฮะใจเย็น
เอ็มดีสวย
สวย
สวย
ตึงๆครับ
สวยเหี้ยอะไรครับ
คิวไปได้
พี่แปลกๆพี่
ใจเย็นมึงใจเย็นไม่แค่ดอกมึงใจเย็นมึงใจเย็นเป็นไรเนี่ย
ไอ้ที่ปล่อยโดนกระบอกรถโดนดิกิ้งสวยโดนจับยาวสวยภาพมา
อะไรไอ้ยิงผิด
ภาพมาพี่เอ็มภาพมา
แต่ยิงแก้คืนกลับมาได้ครับ
เป็นไรเนี่ย
ลุมไปอยู่แล้วไฮเฟก
ไม่
เป็นไรเนี่ย
ไม่เข้าไม่เข้าเป็นไรเนี่ย
ไม่เข้าแต่หงเนี่ยเห็นไหมตาแต่หงในที่เนี่ยตายแต่หงอ่ะตายไหมตายไหมกูถาม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโกรธใจเย็นใจเย็นออกธงกันหมดแล้วมึงดูรอ reset รอ reset มึงใจเย็น
เนี่ยแต้มแล้วเนี่ย
ออกธงกันหมดแล้วมึงใจเย็นหน่อย
เขา reset แล้วกูเป็นอะไรใจเย็นหน่อย
ใจเย็น
มีใครคุมกงเลย
รอรีครับทำไม
โอ้ยเหี้ย
reset ได้มึงใจเย็นหน่อย
ต่อศูนย์คะแนนครับเสียไม่ได้
โอ้โหเป็นไงนำ
เป็นอะไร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 
ครับเป็น
เกมนี้หายไป2 นาทีเป็นอะไร
อยู่ที่เธอ
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
นะครับผมตั้งแต่2นาทีแรกครับ
อาการเริ่มออกว่ะพี่
5-0ครับ
มันกลับมาได้มันกลับมาได้ยังไม่ได้ใช้ของอะไรเลย
น้องแค่ธงเดียวเองเป็นอะไรกันเนี่ย
น้อยเลย
งงว่ะ
ไม่เวลา
อยู่ใจเย็นหน่อย
เวลาเหลือเยอะ
แล้วครับแล้ว
เออเวลาเหลือเยอะธงเดียวยังเป็นอะไรเนี่ย
ยอมเสีย
สวยสวยสวยทำธงนี้นะทำธงนี้
เนี่ยมึงดู reset ไหมธงแรกมึงดูเราดูเลย คือลูกใหญ่กำลังจะมา
ดูกะลาติดปีกด้วยกะลาติดปีกด้วยบอกให้เลยว่า
มา
คือลูกใหญ่กำลังจะมาแล้ว
หลังเอากันที่ไฟดีถ้าโดนไฟดีอีกก็
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยอะไอ้โก้พ่อมึงใกล้ตายไง
ดีแน่
ไหวนะไหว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 
เหมือนไม่เชียร์เลยเหมือนไม่เชียร์เลยว่ะโอ้
เชียร์เชียร์
แล้วบอกมาช่วยเชียร์ข่วย
เชียร์เชียร์มาเชียร์เนี่ยมาเชียร์อยู่
เดียวครับ
มาแล้วคือลูกใหญ่มาแล้ว
กลางหน่อยเป็นกลางหน่อยเป็นกลางหน่อยเป็นกลางหน่อย
แต่คือลูกใหญ่
โอเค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 
7 นาที
เปิดแล้ว
ใครหลุดหรือจัดใจหรือจัดใจหรือจัดจัดสายยังไงใครโดนใครโดน
โอ้เอาไปตายเอาตาย
สัตว์ตาย
ไปไปไปอยู่เอาตายอีกเอา
ตายตายหมดเลย
ไปแล้ว
เอาตายอีกเอา
ตาย
อนิเมะอย่างนี้
เรียบร้อยโฮลี่ร้องดังดิ
โอ้ยว่าดูไว้ครับผมคิว
ริวริวริว
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
หน่อยครับดูไว้
นี่ไง reset เร็วเร็วเร็ว
ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยหมดทีม
เ
เดี๋ยวมันได้เดี๋ยวมึงเตรียมเรียกเลยนะไอ้ไมโกงไมกี้ไอ้ไซไอ้เฮียมาช่วยกูตกปลาให้หมดเลยนะมึงลองเลยนะมึงลองเรียกมาเลยนะ
ครับทีนี้
ที่ผ่านมีควย
เฮีย2 ล้าน 5กู
เป็นไงล่ะกูบอกแล้วไม่ตาพี่ตาจะกล้ารับเลยมันมีของจริง
มึงใจเย็นเกมยังไม่จบไปโกเกมยังไม่จบมึงใจเย็นเกมยังไม่จบ
มี12 12ดู
เท่ากับว่าคุณ
ที่ซอย2ได้ 0.6
3ธงด้วยกัน
ก็ได้อยู่เป็นไรยังไม่แพ้เป็นไรเนี่ย
และตอนนี้จะไม่
ที่รู้แล้วกูได้กูไม่แบ่งตังค์ไอ้เหี้ยแว่น
เหมือนกัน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 ละ
พยายามจะสโนว์พยายามจะเอา
ไม่อ่าน
ครับ แล้วโดนล้วงถึงตัวเลยครับผมแล้วจะหนีรอดไหมเอาแล้วเข้ามาลึกไปหน่อยครับทางด้านเจฟครับไซด์ตัดออกไปได้ครับ
สวย
แล้วไซด์โดนลุมเซอร์อยู่ตรงนี้แล้วมีไฟมาช่วยครับ แล้วไคโดมาคอยต่อยขัดจังหวะครับ แล้ววีนอมมาแลกกับไฟแล้วไฟสับเลยครับผมโดนวีนอมสับหัวครับแล้วไซด์ไปขี้คืนกลับมาได้
เฮ้ยได้อยู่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 
ริวริวริว
กูหลุดเลยอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยไม่ไหวไหวใจเย็นใจเย็นใจ
โอ้บายบ้าจัดเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้โฮปเอาให้หมด
ปล่อยมันเล่นฟรีเกินไม่รู้เนี่ยมันฟรีจัดเลยเนี่ย
มันฟรีจริงมันฟรีจริงมันฟรีจริง
ปล่อยมันเล่นฟรีเกินน้อง
มันตีอย่างเดียวอ่ะ
ใช่มันกดคลิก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 อะ
เฮ้ ยใครมง
เฮ้ยเอาแล้วเอาธงห้าขึ้นมาอยู่ได้อยู่ตามห้า
เฮ้ยเอาเก็บห้านี้น้อง
ใจเย็น เอาห้าคืนได้
เฮ้ยถ้าได้ธงนี้ถ้าได้ธงนี้
ห้าเสียที่ห้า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 
มีภาพนะ
ไอ้เหี้ย
เสียได้เสีย15
ไม่เสีย
ได้ได้มันตามอยู่มันตามอยู่มันตามห้าอยู่มันตามห้าอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ตาม
ขอบีสองธง
15-5 ยังห่างกัน10 แต้มครับตอนนี้ครับ
โอ้ฟ้าแผลอ้วนปล่อยหมายเล่นฟรีไปเว้ยเฮีย
ลุกไปหมดแล้วตอนนี้ขนลุก
ไอ้โฮปเล่นฟรีจริง
ใช่ใช่ปล่อยหมายเล่นฟรี
ประวัติศาสตร์ครับ
โอ้ยไคโดมันตายก่อนเลยเพื่อน
เยอะไหมถือว่าไม่
นี่ไงไมกี้ดีฟอลมึงเลยมึง
ไฟเมื่อกี้
ลดน้อยถอย
กลางไฟไอ้โฮปเล่นฟรีจริงด้วยไม่เห็นมันเหวี่ยงสี่ไม้มันได้ไปสี่หัว
กลายเป็นว่าดูไว้ก็ยังเสียเปรียบอยู่นะครับในเรื่องปริมาณ
เสียไม่ได้พี่สปอนเซอร์บายอาร์ไรรักฟาร์มทั้งชีวิตมาจบที่E-SPORT
รอบนี้เนี่ยดูไว้จะไฟชนะหรือเปล่าถ้ารอบ
ริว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 
รอบนี้ไฟแพ้ขึ้นมาเท่ากับว่าปิดโอกาสที่จะชนะวินแรกของตัวเองเลย
ใจเย็นใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยถึงมัน12-2แต่ถ้าเกิดดู
ไม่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 และไอ้ชูไก่ไม้ไอ้ชูไก่ไม้จะปากดีทำไมอะไร2-0พูนสวัสดิ์อ่ะ15-5เนี่ยอะไรคืออะไร
มึงใจเย็นหน่อย
โอ้คุยคนเราก็มั่นใจน้อยเฮีย
ของฝั่ง S
โอ้
บอกแล้วอย่ามั่นใจเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
ต้องดู
โอ้ยเนี่ยเรากลัว
แล้วมีปืนครับเป็นมือปืนที่ยัง
เฮียฟาร์มมึงอยู่ในเมืองมึงจะต้อนเอ้ยมึงอยู่ในเมืองเทียมึงจะต้อนก่อนทำไม
ก่อนกัน ถ้าเกิดล้มมาจากนี้เอาจะไซมาครับ
เฮ้ยคุณในเมืองอย่าคุณในเมือง
ดูครับว่ายังไง
อะไรกันอะ
ได้หรือไม่ไล่เอาหมัดมาต่อยก่อน1 2 3 4เจอกับมือปากฉลามเมฆครับผม
ใจเย็นโตใจเย็นมึงทำเสียงงอมจังวะ
ขวาครับมานี่ครับมวยไทยครับมาแล้ว
ใครโดนต่อยอยู่เนี่ย
ไคโด
ไคโด
ใครโดนต่อยอยู่
ไม่ไอ้ไคโดหายเรียบร้อย
แหวนมาแล้วครับ
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยสวยยังไปแล้ว
แล้วเก็บ
สวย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 
สวยขนาดเลยสวย
สวยยิงยิงยิงชูยิงชูยิงชูได้
ไม่ได้ได้ไหม15 ต่อ 5สวยไหมดูไอ้ขึ้นไม่ขึ้น
สวย
ใจเย็นใจเย็น
ริวริว
ทันวาหลังเข้าทันวาหลังเข้าทันวา
ไม่ได้ครับให้
หลังเข้าเพื่อน
ช่วยชีวิตให้ทางด้านไม่ได้
หลังเข้า
ต่อรู้หรือไม่ว่าเขาเก็บธงอยู่นะครับตอนนี้เอาแล้วโดนตัดไปอีกหนึ่งครับโอ้ไคโด
สวยสวย
มาดูธงเสียไม่ได้ครับจังหวะนี้ตัดการที่ธงเสียไม่ได้นะครับตัดการที่ธงเสียไม่ได้นะครับตัดการที่ธงเสียไม่ได้นะครับ
ยังไง
เอาแต่กลับกัน
ยังไง
แล้วยังไงไปกิน
ไม่ได้ครับ
หลิวหลิวเล่หลิวเร็วเล่
เก็บคืนได้ครับแล้วกำลังจะ
สวยสวย
กลาเก็บไล่มาเป็น8
สวยสายสวย
สายสวยเรียกไป
สายสวยโดนยิงโดนสวยโดนสับฟรีสวย
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเขามาโดนสวน
ธันวาสวนโอ้โหสองสองโอ้โดนสวนหายโมหลิวหลิว
ไปไหน
หลิวหลิวหลิว
ขอตัดภาพไปทงนู้นหน่อย
มีปัญหา
ไปที่หมอตัดภาพไปทางนู้นหน่อย
แล้วจะมีใครปิด
หลิวหลิวหลิวยังไงยังไงไปยังไงไปเอาไปโดน
ยังไง
ไปกี้
วี
หลิวหลิวหลิวมึงสวรรค์ไหมละมือหายไปก่อนหนึ่งเกมหลิวหลิวหลิว
อะไรกูยังได้อยู่ยังได้อยู่
ครับ
ใจเย็น
สวยเมคา
ครับขึ้นนำเป็น18-8
กูบอกแล้วภาพมันลำจา setting อันนี้ trick ใหม่นะอันนี้ดูอันนี้ไอ้ไปรู้ยัง trick ใหม่
โอ้
ไม่อันนี้ไอ้ดูอันนี้ไอ้ไปรู้ยัง trick ใหม่ไอ้หลุยเนี่ยตัวต่อยตัวลำเนี่ยรู้ยังเออต่อยไม่คิดส่วนสนามไม่ได้นะ
อะไรยังได้อยู่เฮ้ย
SMD ครับเสียไม่ได้
เราแต่ไม่ทันแล้ว
นำเป็น8-8ทันทีครับการันตี win แล้วนะตอนนี้ทางด้านของเสียไม่ได้ เป็นโฮปครับที่กลับเข้ามาโซนในธงของ
เฮ้ยอย่างงี้ไม่มีนะ 0.6 อ่ะไม่มีนะ
เมฆเอ็ก
ไปคุยด้วยนะ
นี่มอม้าเหมือนกันนี่เอ้าปากกาเสียครับเก็บแล้วของโฮปไม่ได้
เฮ้ยเงียบกันไปเนี่ย
ตรงนี้
เออไอ้กดดูงอมๆแล้วมันเป็นไรหรือเปล่าไม่ได้แทงนะเป็นไรเนี่ย
ไม่ได้ทำไมชิวทำไม
ช่วงสุดท้ายครับก็มาไฟกันเพื่อยังยื้ออยู่นะครับ ก็พยายามเอาให้ได้ครับ
เย็นหน่อย
แต่ก็ดูแล้วถ้าตามเวลาตามการคำนวณแล้วมันก็ไม่ทันครับแต่ก็
ไม่กดไปคุยด้วยนะอย่างงี้ไม่มี 0.8 แล้วนะเพื่อน
ซูเปอร์สปิริต แล้วก็ซ้อมไป
อะไรคือแบบอะไรครับบอลลองบอลลองไปเลยเพื่อน มึงฟังนะ มึงฟังนะดีกรีแชมป์ทั้งนั้น มึงดูแต่ละคนใครธันวาชูยะทิศใครอีกอ่ะนี่ใครมีใครอีกไป โอ้ทีดีเกมทั้งนั้นมันจะไม่ดีกรีแชมป์ได้ไง
เหี้ยชีวิตกู
มันจะไม่ได้กี่แชมป์ได้ไง
เกมสองได้ไปเลยเนี่ยเกม
ไอ้เหี้ยเขาพลาดก็คือพลาดเพื่อน จะหัวร้อนอะไรเสียแค่เท่าไหร่5-6 M เองชิวๆไอ้เหี้ยเป็นไรพลาดก็คือพลาดไงดีกรีแชมป์ทั้งนั้นจะให้บอลต่อได้ไงน้องบอลรอน้องมันใจมาก็ให้น้องใจมันมาหน่อย
ไม่มึงใจเย็นหน่อยเกมสองก็มียังไม่แพ้เลย
กูไม่รู้
ไอ้โกเป็นไรอ่ะ
นี่บอกไอ้โกเหมือนคนลงเหมือนคนลงไปอ่ะเฮ้ยเป็นไรเนี่ย
ไอ้โกเป็นไรเหมือนคนลงตังเลยนะ
ไม่กูเดือดแทนพี่เอ๋ยไง10 M มากูเดือดแทนพี่เอ๋ยเป็นไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเหมือนคนเหมือนลงเองเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไปใจเย็นหน่อยน้องมันก็เอาอยู่ไอ้เหี้ยเสียไม่ได้กูบอกแล้วไม่มีของคุยห้ามไม่ฟังไงเหี้ยเล่นโป๊กเกอร์มาเสียกันเนี่ยเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
ใจเย็น
มึงดูนี่นะ
เป็นไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยงอมไหว
ไอ้โกเหมือนคนลงจริงๆนะเนี่ยกูเริ่มงงแล้ว
เลยนะครับผมเพราะว่าทั้งสองทีมนี่รู้ถึงผลคะแนนแล้วนะครับว่าไม่อาจทันแล้วนะครับผมก็ใส่กันให้
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่เสียตังค์เลยเอาใหม่เฮ้ย
ครึ่งหลังกัน
เอาใหม่
ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อีเหี้ยคุยพับจอโหลดไอ้สัตว์
เต็มเต็ม
แรกแล้วครับแวน
เต็มเต็ม
แวนนี่แวนมาลินแวนฟูสกินยังไงไฮเฟก
โอ้โหไมกี้จังหวะนี้ปั๊มเพลงมาโดนสวนเรียบร้อยว่าเจ็บมาเย่ สวยครับน้องใช่ไหม
ดีกว่าเฮียคุย
กูบอกแล้วไอ้ไม้ให้มึงเลิกเรียนมาโฟกัส E-sport มึงจะออกโอเวอร์ไปเรียนทำไมเห็นไหมสุดท้ายมึงโดนสวนเนี่ยเห็นไหมไอ้เหี้ยพี่บอกแล้วใช่ไหม อารมณ์ไม่ค่อยดีเนี่ยร้อนไปหมดร้อนรุ่มไปหมดแล้วเนี่ย แก๊งเสียเงินเนี่ยแล้วถ้าไม่มีเงินจ่ายแก๊งใครรับผิดชอบ
โกมันเป็นไรใส่คนอื่นไปหมดนักแข่งคนแทง
คิว6เดส4
โอ้ยเฮีย
นั่นเองครับ ส่วนของทรัพยากรครับผมที่เรา
คุยอิสมีป้าป้าอิสมีป้าป้า
ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย
เฮีย
บ้าข้างแล้ว
ไอ้เหี้ยกู
11 10 9
ครับระหว่าง
8
กับ
7
ไม่ได้ครับ
6 5
ดูแล้วน่าจะมีการแก้เกมมา อีก
มานะมานะเอาใหม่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 นะมาไอ้ดอกเกิดไคโดยืนนิ่ง
คู่นี้ใน ผู้ในรอบผู้ชนะนะครับของสายบนนะครับใครชนะเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศสายบน
โอ้เป็นไรเนี่ย
ชิวชิวชิวกลัวอะไรกันกลัวอะไรกันอ่ะเป็นอะไรกันอ่ะ
ไปแล้วครับ
ดอกลูกแรก
เจอกันที่
ทำไมมาช้าวะ
แบบเต็ม
มาช้าทุกคน ดารามาเรราราเรมาโซรา
ครับเขาไม่ออก
มีอาการจัดมีอาการจัด
ไปถึง airdrop ก่อนครับ แล้วตอนนี้ปานูกันอยู่ที่ เสียไม่ได้ก่อนครับ
โอ้ไม่กะลาบินไปไหนอะ
มีคนเก็บไปแล้วแล้วเป็นลีโอที่เก็บ airdrop ได้ด้วยครับตอนนี้ไฟมาแลกกันครับธงลีโอเก็บของได้ก็ยังสู้ต่อแล้ว
ไป
ได้ปั๊มมาแล้วโดนสนับต่อยแล้วโดนบูทโดนเบิร์ดโดนลุมโดนต่อยมายังปั๊มเพนทันครับกลาไปตัดแวน
สวยห้าเองกะลาค่าแวนสวย
สามคนอีกแล้ว
อนิเมชั่นไหมไปขึ้นรถ
เกมพลาดอีกแล้วครับ
สวยสวยไม่เสียเยอะเสียไม่เยอะเสียไม่เยอะเสียไม่เยอะไหว
โอ้ไม่เยอะไม่เยอะหรอเมื่อกี้ไม่เยอะหรอ
สามคนไม่ไรไม่เป็นไรเนี่ยสามคนใจเย็น
มาเชเต้
โอ้แล้วไม่ตีแล้วไม่ได้
โอ้เลยตีหลังบ้านแผนใหม่ตีหลังบ้าน
เอาสนับไล่ตัดด้านของมาเชเต้และปากฉลามและเข้าเก็บธงทันทีครับมา
ยังไงสวยสวยไหม
ไปโดนด้านของดูไว้
พี่หลงโดนฉีด
สายมาแล้ว
สายมาแล้วสายมาแล้วสายมาแล้ว
30% แล้วครับทุกคนครับ
เรียบร้อย
เต็มมันไม่ตาย
ของโฮปครับผม
สายโดนจับสายโดนจับหนักจับ
แลกกันมาแล้วไฮเฟกครับเก็บไว้ไซไม่ได้ และธงแรกคงเป็นของ
โอ้ลีฟัคกิ้งชิต
5-0
ดูไว้ยังนอนอยู่ในขณะนี้ครับ SMD มือปืนนิกกี้โดนยิงร่วงลงไปครับทิศมายิงตัดเมื่อสักครู่นี้แล้วโฮปยังคีใส่โฮปคืนกลับไปแล้วแวนมาล้วงหลังเอาแล้วนิกกี้ไม่ทันดู
มา
แวน ลอบเข้ามาตัดจากทางด้านหลังครับที่เพิ่งเกิดมาจาก airdrop แล้วตอนนี้ไฮเฟกไปขัดกลาไม่ได้ครับแล้วแหวนไปช่วยชูยางอยู่ตอนนี้แล้วกาเซียพยายามปั๊มเพื่อนอยู่ปั๊มเพื่อนอยู่แล้วหันมาสับต่อ
สวย
เอ้า
แลกกันทีต่อทีทีต่อทีเรียบร้อยครับชุบเพื่อนไม่ทันครับแล้วกลายเป็นว่าแหวนไปคิวกาเซียไปได้ครับแล้วตอนนี้
สวยบอลแวนเอาให้บอลแวนเอาให้บอลแวนเอาให้สวย
ไม้กับมีดแล้วเจเข้าไปตัดทิศปืนออกไปครับวีน้องไปตัดไปอีกที
บุกกลับมา
ช่วยไม้หน่อยช่วยไม้หน่อยไม้เล่นอยู่
ช่วยไม้หน่อยช่วยไม้หน่อย ริวริวริวแวนตายโอ้ดูมึงดูมึงมึงดูมึงมึงดูมึงดูมึงมึงโอ้ยไม้กี้ยังไงน้องชายกูสวยไม้คัดจัดสวยน้อง
เพลงครับเรียบร้อยเลย
ไม้กี้
ไอ้ไม้คัดจริงน้องสวย
ตรงนี้จะมีใครตัดหรือไม่สู่ยามพยายามสับอยู่พยายามสับอยู่
มาใจเย็น
มันแคนมันแคนมันแคน
ไปแล้วหลุยต้อง
สวย
สวยไปไปไป
ไป
ทีนี้
ไป
ยาวไปน้อง
3 นาทีเพิ่งผ่านไปครับ
สวย
ครับผมใน7 นาทีนี้
ริวริวริวสายมาเก็บแล้วสายมาคุมลง
ชื่อทีมนั้นไว้
เอาห้าอุ่นใจเอาห้าอุ่นใจอุ่นจังอุ่นจังไอ้โฮเออโฮ
ธงที่หนึ่งของเขาจะสามารถเก็บได้แบบฟรีๆหรือไม่
ได้
ยอมนะครับของ SMD เพราะว่า
ได้ดอกไม้ได้ดอกไม้
ขอทำไมดอกน้อย
ต้องจับไอ้ดอกหน่อย
เซฟไปก่อนนะครับผม
ต้องจับไอ้ดอกหน่อยก่อน
เฮ้ยกูหน่วยได้ไอ้ดอก
ไปด้วย
หวย
และนี่ครับไฮ
ยัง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 
ยังยังไป
ไปชิบหาย
ไปไปไปยังไง
ไป
ไปยังไงไปยังไงไปขึ้นไปไปยังไง
ไป
ยัง
ไปเป็นเสีย
ยังยังไงยังไงไปไปไปจอยไปไปไปเสียนะเสียนะ
เป็นไฮ
สวย
โอ้ยฟักกิ้งชีไปเสีย
ไม้กูด่าไปแล้วรู้จักทิ้งใหม่หรือยัง
ไอ้เป็ดไม่เป็นไอ้เป็ดไม่เป็น
ไอ้เป็ด
ไม่เป็น
ไอ้เป็ดกันได้เป็นไอ้เป็ดกันได้ไหม
พี่หลงมา
พี่หลงมาไอ้เป็ดกันไอ้เป็ดกันไม่เป็นจริงไอ้เป็ดกันไม่เป็นจริงไอ้เป็ดกันไม่เป็นจริง
พี่หลงมาจอดแล้วโอ้พี่หลงมาจอด
ต้องรอดูว่า
เลี้ยวมาเอาตัวนั้นมาแล้วหลิวหลิวเลี้ยว
สู้จะยื้อไปได้นานแค่ไหนครับในเมื่อ
หลิวหลิวหลิว
เรื่องเพนเรื่อง
ไอโตเป็นไรเนี่ยเสียงโคตรงอมเลย
สุดนะครับที่
สวย
แต่ไอโตมึงใจเย็นปั๊ม
เพได้ไหม
ใจเย็น
เพได้ไหมเหลือ10 ขวดสวย
มันน่าจะ
แบ่งเพลงกันแล้วใจเย็นหน่อย
ไอ้เหี้ย
นานๆแน่ๆและเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าดูไว้จะวางแผนยังไงใน
นิ่งๆหน่อยไม้กลางนิ่งๆหน่อย
เป็นอะไร
เสียไม่ได้ครับ
ไอ้เหี้ยโอเวอร์ได้ดอกทุกลูกยังแพ้ไอ้แซมเลย
เพิ่มมาด้วยครับ
พูดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ดูอนาลิสิตกูด่านะ
เอาพูดทำเหี้ยอะไร
โอ้ในราวที่2ไม้จะออกแค่ไหนกันเชียวต้องรอติดตามครับ ไว้อย่างแวนครับผมนี่
เฮ้ยมีกระสุนอยู่นะ
นักแข่งครับ
มีอยู่นะ
ใจเย็นหน่อยไอ้ลีเสียงคนลุ้นไหนไอ้ลีเสียงคนลุ้นน่ะ
ผมได้กระสุนไม่เห็นแล้ว
เออก็บอกแล้วน้องน้องกูแบกแน่น้องเฮ้ยสวยสวยพี่หลงได้ศูนย์
เก่งนะ
สวย
ปืนเก่งกว่า
สวยสวยสวย
แวนมาลิน
นะ
ไมกี้เฮ้ยไมกี้จะเข้ามันบุกมีสามคนเฮ้ยมันบุกมีสามคนมันบุกมีสามคน
แต่ตอนนี้
มันบุกมีสามคน
ฉลามไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วตอนนี้ทางด้าน SMD บุกมาแล้ว แล้ว SMD กำลังเก็บธงอยู่นะ
เฮ้ยนี่เก็บ B แล้ว
ก็ไปที่ธง B ครับธง B ของดูไว้มีคนตัด
ยังไงไมกี้มา
ไอ้ไม้มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้มีคนเก็บอยู่ตอนนี้จะตัดอยู่แล้วเก็บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องเสียงโคตรแก้วเลยมันลงเดียวเอง
ใจเย็นใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย
ตามไป8-5ครับแล้วดูไว้ก็ล่อยหลอไปทีละคนแล้วมีอาหลงมาโดนลุม 2-3 ตรงนี้
ไหว
สวยไอ้เหี้ยไม้ลั่นจัดไอ้เหี้ยไม้ลั่นจัด
ไอ้ไม้ไม่ได้เข้าไมกี้ไมกี้ตาย
หลังครับ
ไมกี้ตายน้อง
ครับแต่โดนหลุย
สวยฮะไม้ห้าอะไรอ่ะสวย
กำลังจะสับต่อเนื่องครับ
ทีมบุกเป็นไงบ้างเนี่ย
ต่อยขัดไม่พักเลย
สวย
กับหลุยก็พยายามสร้าง damage
ไม่มึงเคลียร์บ้านได้เคลียร์บ้านได้ใจเย็น
เอาไหมเจหน่อย
เคลียร์บ้านได้เคลียร์บ้านได้เคลียร์บ้านได้ใจเย็นหน่อยเคลียร์บ้านได้ใจเย็นหน่อย
คนครับเอาครับเออเลยครับ
เอ้ยไอ้หลุยทิ้งใหม่ลำไปน้อง
ให้กลับ
2 3 4สวย
เรียบร้อยเลยครับ
ไอ้ดอมลง
หลุยไป
ไอ้ดอมลงแล้ว
แล้ว
กล้องจับไอ้ดอมหน่อย
ที่ธงไหนตรงนั้น
ฮัลโหลไอ้หลุยมันรู้ไหมว่า
โดน
กลางเกม
เอาเก็บเอแล้วโอ้โห
ครับเป็น
เออดูอยู่ดูอยู่
สวย
เก็บได้ไวจังวะ
สวย
50 วิ50 วิมันครบแล้วนับเวลามีเวลาอยู่
ขึ้นมา10% ยังไงและเรียบร้อยครับไม่สำเร็จครับเจฟกระตายก่อนครับผมโดน
ไอ้ลูกสี่เขาได้แล้ว
ไปกาเสียออกมา
เฮ้ยโตเสียงเป็นไรอ่ะ
สวยมาก
เซสวย
สวย
สวยน้องชาย
ชิวนะชิวนะชิวนะ
ไม่คิดอะไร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 นะ
ไม่คิดอะไรไม่คิดอะไรไม่คิดอะไร
อย่าเล่นเยอะ
แทงยาวเลยสวยแวน
ไม่คิดอะไร
แวนสวย
อาหลงเข้ามาเติมครับผมเป็นกองกำลัง support
พี่หลงเจหน่อย
ไม่คิดอะไรสวย
สวย
เวลายังมีเวลายังมีใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย
ไม่กี้ตัวบ้าไม่กี้ตัวบ้าสวยนะ
ตัวจะเป็นลมตัวจะเป็นลมเพื่อน
คนละหนึ่งจึก
ผมเอเลยผมเอเลย
สวยริวริวเล่
เกือบรับเกือบรับแต่กลับมาได้เกือบรับแต่กลับมาได้
เร็วเร็ว
ยังไงวะ
เร็ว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 สวยแวนไอแวนไอแวน
อยู่พยายามสับ
สวย
แต่ไม่
ไอแวนลุ้นแวนหน่อย
10-5
ไอแวน
แต่ในทางกลับกันครับ
ไอแวนล้มอยู่ไอแวน
เก็บไปแล้วแล้วเก็บไป 90%
โอ้
ใจเย็นใจเย็นตามทันอยู่
มีคนจะเป็นลม
สวยมาตาย
ตายสวยขับคืนขับคืนสวยยึดมาริวริวริว
ตายเยอะมากตายเยอะมากมาก
ตายเยอะมากตายเยอะมากตายเยอะมากริวริวริวกลับมาได้กลับมาได้กลับมาได้ เร็วเร็วเร็ว
เก็บหน่อยเก็บลงหน่อย
ไอ้โก
ว่าไงบังว่าไง
ไฟเก็บไฮเฟกไม่ได้
ไม่มีตังค์ส่งแก๊งแล้วเพื่อน
ขึ้นขวามือ
เออไม่เป็นไรเพื่อน
ผมเนี่ยแล้วสังเกตว่า
สวย
ขวามือนี่จะเป็น kill feed ของ SMD ที่ตายไปถึง4เลยนะครับผม
ใช่
ไอ้ยบีดิเพื่อน
จะเป็นยังไง
ยึดบีเอ้ย
ตกเวลาเรายังไม่คูดาวเสร็จเลย
เฮ้ยกิ้วกระสุนกิ้วกระสุนอยู่มันกิ้วกระสุนอยู่
ธงได้ครับ
กระสุนปังแล้วแม็กใหญ่บุกแล้ว
เหมือนว่า
แม็กใหญ่แม็กใหญ่มาไอ้นี่ไอ้ที
แล้วตอนนี้แล้ว
เฮ้ยเพื่อนกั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 นไปกันกันไปกันมันบุกแน่มันบุกเลยมันบุกเลยมันบุกเลย
หรือเปล่าครับ
แต่ได้อีกธงนึงนะ
ตอนนี้ไปเก็บธงไม่ได้มีปัญหา
ได้เดี๋ยวไปได้
จะมีใครไปกันหรือไม่ครับ
โดล่าเรายิ้มหรือเปล่า
ลาเรายิ้มไหมอันนี้ใครเอาไฮเฟกกล้องจับนี่ไอ้มึก
เก็บธงมาได้
โอ้โหล้มแบบนี้
ไม่มีใครขาดไม่มีใครขาดพี่
เร็วเร็วเร็ว
หนีกันไม่ห่าง
อยากได้คืน
เดียวก็เสียวได้
เร็วเร็วเร็ว
คริสโตเฟอร์ไป
สวยเอาไอ้ค่ายคิดเอา
ชิบหายแล้ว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 
โอ้โห
ชิบหายชิบหายชิบหาย
ชิบหาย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 ไหม
อยู่บีเขาแล้วตอนเนี้ย
ไม้เจอยังไงไม้เจอยังไงต้องมีน้อมเก็บแล้วของ
เร็วเร็วเร็วชิวชิวไม่คิดไร
ชิบหายมีควยชิบหายมีควย
ชิวชิวไม่คิดไรชิวชิวไม่คิดไร
เฮ้ยแต่ดูไว้อยู่ธงเยอะอยู่ดูไว้อยู่ธงบีเยอะ
ของ SMD
เออธงบีเยอะสวยสวย
เก็บได้นี่ก็ยังเก็บได้ไง
เก็บได้ใช่เอ็มดีเราเฮ้ยทำไมเอ็มดีไวจังวะ
หนึ่ง
SMD เขาจะเก็บต่อเลยนะครับยังมีเวลาเหลือนะครับอีก
ไม่มันเก็บต่อกันเลยมันเก็บต่อกันเลยมันไม่ได้นานขนาดนั้น มันเก็บต่อกันเลยเนี่ย เออใช่มันดูดีๆตอนแรกอ่ะ
ห่างเข้าไปอีก
มันเก็บต่อกันเลยมันเด็กบ้าอย่างนี้เลย
ดูไว้ไม่มีทางเลือกครับเก็บตรงนี้ได้ต้องรีบไปกันเลยครับจะกันได้ไหมครับกันได้ไหมครับที่เป็น16 16 16แล้วมีคนเก็บอยู่ตรงกลาง
เอาแล้วเก็บไม่ได้ไอ้หลุยใครนั่งเก็บอยู่
เก็บอยู่หลุยเก็บอยู่หลุยเก็บอยู่แล้วไม่มีใครช่วย
สวย
เข้ารอบเลย
สวย
และเรียบร้อยแล้ว SMD ครับผมชนะไป2-0
ต่อสูตรภูสวัสดิ์ เจเจต่อสูตรภูสวัสดิ์เจเจ
เอาแกก่อนเพื่อน
เฮ้ยเจอกันหน้าสภาเพื่อนเจอกันหน้าสภาไปหน้าสภาร
วยโอ้โห
เอ้ยกูขอดูเรียกพี่ตามึงดูเรียกพี่ตาไหม
ก็คือ ทีมแข่งที่สดหมดเก๋าเก๋าเจอเก๋า
สวยมากน้องมึงเก่งมากเว้ยมึงเก่งจริงเว้ย เฮีย
พอเอ้ยเดี๋ยวอย่าขึ้นอย่าขึ้นเยอะ
จริงไอ้เหี้ยกูงอมจริง
โชคดีก็บอกแล้วว่าทำอะไรคิดเยอะๆน้องเพื่อนเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ย คิดเยอะๆหน่อยคิดเยอะๆหน่อย เด็กมีของ